จริงๆโดยปกติเนี่ยผมจะเป็นประติมากรที่ทำรูปเหมือน รูปในหลวงรูปร.5แล้วก็งานศิลปะที่แสดง น้อยมากที่จะเห็นผมทำเรื่องเกี่ยวกับเทพอะไรเงี้ย แต่งานนี้พอคุณบุญชัยอยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์ก็เลยยินดีที่จะทำพระพิฆเนศซึ่งจะไว้ที่หน้า MOCA นะครับที่ กำหนดในสิ่งที่ทำนั่นคือปาง ประทานความสุขนะฮะทีนี้พอปรารถนาที่อยากจะทำตรงนี้ สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็ทำในลักษณะที่เหมือนลักษณะของกรมศิลปากรเลย ที่ชันเข่าทั้งสองข้าง แต่พอทำแล้วเรารู้สึกว่าอึดอัดดูแล้วนั่งไม่สบายตัว ก็เลย แก้ไขในระหว่างที่ทำงานเลย พอทำก็เลยมีการ หย่อนขาข้างหนึ่งลงมาแล้วก็มีแท่น พอมีแท่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะนั่งแล้วสบายแล้วก็มีหนูเป็นพาหนะที่อยู่ชั้นล่างนะฮะมือทั้ง4กรเนี่ยก็ถือแตกต่างกันนะฮะอย่างถือขนมโมกะซึ่งโมกะก็เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ถืองาก็เป็นเรื่องของความเสียสละอะไรเงี้ยทางตีศูนย์ก็ถือพระศิวะอะไรเงี้ยนะฮะอีกข้างหนึ่งก็จะถือบ่วงบ่าก็จะเป็นเรื่องของการปราบศัตรูการป้องกันภัยเรื่องอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี่ยภาพรวมถ้าเราดูในเชิงงานเนี่ยมันจะเป็นงานเรียบง่าย เป็นดูและสบายสบายใจไม่ดุเดือดไม่แบบเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายถึงขนาดทำให้รู้สึกว่าอึดอัดตอนนี้ที่ย่อมาในลักษณะที่ประมาณ7นิ้ว แล้วก็เพื่อที่จะให้ไปร่วมทำบุญในภารกิจที่อยากจะช่วยทางเนปาลก็ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับที่ร่วมบุญในการสร้างเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือโลกมนุษย์ด้วยกันในสิ่งที่เขามีทุกข์ ในเกิดแผ่นดินไหวอะไรครั้งนี้ผมถือว่าเป็นบุญกุศลที่ดีๆมากๆแล้วก็สำนึกที่เราเป็นเพื่อนร่วมโลกกันเนี่ยมันเป็นสำนึกที่ดีที่จะช่วยกันในวันหนึ่งเราอาจจะเจอภัยอย่างนั้นก็ได้นะฮะวันนี้เรามีโอกาสเรายังอยู่สุขสบายเนี่ยเราก็มีสำนึกในการที่จะช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันเนี่ยผมถือว่าเป็นพรเป็นสิ่งที่ให้ทานอันประเสริฐซึ่งอยากให้ทุกๆคนนั้นมาร่วมในการทำบุญครั้งนี้เราก็คิดว่าหลายๆคนจะได้เก็บด้วยเพราะว่า งานก็ limited ด้วยตอนนี้ก็เหลือแค่90ก็ถือว่าน้อยแต่ครั้งนี้ผมว่าการช่วยเหลือ เนปาลเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะเป็นเรื่องโอกาสที่เรากลับไปช่วย ต้นน้ำจริงๆเพราะว่าทางนู้นนะมันเป็นการเริ่มต้นของศาสนาคนเก็บก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราได้ทำบุญได้ทำอะไรครั้งนี้ ก็เกิดจากต้นน้ำแห่งความคิดต้นน้ำของความศรัทธา ท่านพิฆเนศท่านก็ได้กลับมาเพื่อที่จะไปช่วยเหลือลูกๆท่าน